ปลก
วันนี้เรามาเจอดารานะคะ
รับงานไหมรับงานไหมนี่มีงานอีกสามงาน
เลิกเลิก
วันนี้เรามาเจอดารา
แสดงเรื่องหอบฝันเรื่องเดียวพอแล้ว
ใช่ไม่รับอีกใช่ไหม
ใช่ ไม่รับแล้ว
โอ้โห
ยิงบ่ค่ะ
ทำทำ
จริง
ทำไม
ยิงแล้วบ่ค่ะ
พ่อทำไม
จริงแล้ว
เป็นหยังคือบ่หลับ
เป็นเป็น
ไม่ใช่ยิงหรอก ยืนไม่ไหวปวด
เล่า
จริงเห
ขา
เมื่อย
รอทำไมเป็นเป็นเออเหยออย่างงี้พ่อเป็นเออเหยอมากเลย
พ่อออร่าจับมาก
ใจยี่พอ
ตั้งแต่เป็นดาราเนี่ย
เห็นปะดังมากเลยใช่ไหม
เอาอีหลี
หายาอันแก้เจ็บคอมากินหน่อย
อืม
บอกดูแค่ค่ะ
ทำไมได้เจ็บคอล่ะ
อืม
โอ้ยมันถึกไปถึงร่มอยู่กรุงเทพพุ่น
กรุงเทพไปเนาะพ่อเนาะ
ร่ม ร่มแรงมาก
ที่เรียน เรียนเรียนอยู่สระบุรีแล้วก็ไปอยู่อันนั้นเรานะ
พี่บีสวัสดีค่ะ เจนนท์สวัสดีค่ะ Happy Birthday นะคะ
ครับผมขอบคุณมาก
โอ้ยวันนี้
คือเนี่ยกล้วยมาฝากกัน
แมน เพราะว่าพ่อเอกบอกว่าอยากกินเนื้อควาย
เนื้อควาย
แม่นค่ะก็เลยซื้อ
เนี่ยยังเกาะ
เนื้อควาย
ควาย
เกาะกล้วย
เป็นไป
โอ้ยเออบอกผมมวนให้
เออ
เนื้อควายเหรอ
พ่อ พ่อมันสวยสวยเดียวมันเป็นก้อนแบบ
เออ
เอามาปีกแสบอยู่
แค่เล่เลย
บอ
ครีมบำรุงก็ใส่
ปีก
มอยเจอไรเซอร์ โอ้ยพี่แบงค์ใส่ยางดีเลยตัวน่ะ เนี่ยมอยเจอไรเซอร์ก็ใช้อันนี้แม่ก็ใช้อันนี้
พี่น้องครับ อันนี้คือเบื้อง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 หลังนะครับเบื้องหลัง
เบื้อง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 
โอ้ย
โอ้
ตัวสิฟังรู้เรื่อง
ตัวสีตัวสีลงหลังได้
เกี่ยวเกาะอันว่าเลยด้วยล่ะ
เบื้องเบื้องหลังอ่ากะทิสดกะทิสดอร่อยดีอร่อยทั่วไทยอร่อยใจทั่วโลกกะทิ
เอา
กะทิ
กะทิสดแท้
กะทิกะทิสดแท้ ตาอร่อยดีอร่อยไกลทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลก
อร่อย อร่อยดีก่อน
เขาก็เลยสิถอน
อร่อยดีทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลกนี
ทายไม่กันนะคือกล่องงามจ้ะ
่ได้แล้ว ไหนอะมันบอก
ใช่ก็รู้จักใช้โหมดอะไรอย่างนี้ด้วยแมนแล้วก็โฟกัสเป็นสีมันจังสวยแมน
สวยไหม เอาจริงเหรอเออ มันบอกเออเออ
แล้วก็กด
อืมอืมอืม
อืม
นะครับไปนะอุ้ยสวยค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนสาวน้อยเพชรบ้านแพง
โดยเด็กหญิง
โดยโดยเด็กหญิงโอ้หญิง
ประจำชั้น ครูประจำชั้นหนูซื่อ
โอเค
ประจำชั้นเฮา
คลิปเดียวหนูต่อกันใครเป็นรับรับรับไปโรงเรียนไป
พ่อเขาอีกตอนใดเนี่ย
ไปแล้วใครไม่ติดเออแจก
เหลือฉาก อีก แต่ว่าไม่ได้แสดงวันนี้หลายวันอยู่
เขายึดเขาเขายึดความเรื่องอาหารที่อยากจะ
ฉากไป
เพราะว่าตอนนี้
โล่งเบาบ่ได้
โรงเรียนอนุบาลสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เราบ่ได้ อุบอิบ
ครับมันโดนย่อหอดแล้วขอเตียตาแปลว่าของ
นักเรียนชั้นป .6 เด็กหญิงรัตนาพรหอม
โอ้ยบอกนะ ตา เอาไทยสิวะนะเนี่ยเนี่ยเราก็เผาเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่หน่อยคาฉากอีกแล้วบอก
มีให้พ่อที่สานี่แหละ
เอาตลอด
คลิปนี้คนจะทายนี่เจ้าก็ทายนี่
หลังๆมานี่เป็นทุกฉาก
ไปท้ายเราด้วยน่ะมันไปเที่ยวไปเนี่ย
แปดนาทีไหม
เอาเป็นเรื่องของเรื่องก็เป็นดีของ
เอาไปที่เจ้าไทยไปที่ไหน ที่แป้งเขาบอกว่าไทยแป้งหมดเลย
นี่อ่ะ
จะไปไหน
ฉากสุดท้ายพ่อแม่บีให้ได้ฉาก
ว่าว่าว่าจะไปกับข้าวค่ะ
กับข้าวที่ไหน
แมวไปกับข้าว
อยู่โดมเหรอ
กับข้าวไปเอาส้มตำแถวนี้ไอ้นี่ไงรถรถรถหมอหนุ่ยนี่ไง
จะไปเอาอะไร
เดี๋ยวส้มตำไปเอาเนี่ยมาเลี้ยง เออ
เก็บกันจบ
จะจะเป็นข้าวเที่ยงที่ไหนนะ
โอ้ยกับแม่หน่อยพูดดอก
ที่ไหนเราว่าว่าว่าเดินเดินเดินเสื้อสามสิบคนเราก็ต้องกินข้าวไง แล้วเสือมากินนี่มันก็มากินที่ไหนตรง
บ่กิน
เพราะว่าข้าวกล่องสามสิบกล่อง
มือปากบ่ว่างเลย
แต่คนก่อนแดนเซอร์สามสิบคนพอ
ถามยังเขาเที่ยงเขาเศร้าเพิ่นหัวก็ได้กินก่อน
มันมีวงสองนะ
เป็นบ่เพราะว่าต้องเตรียม
ไปไปไปเต้นที่ไหน
เพราะว่าเราเพราะว่าเราต้องเตรียม
เห็นเงินเขาเจ้าส่งลงกลุ่มสามสิบสี่คน
ปากับเขา
ก็คืออย่างนี้พี่พวงมณีเอา 34 กล่องไปลงที่วัด แล้วก็ที่เหลือเอามาลงนี่ไงเนี่ยเขายังไม่ย้ายเลย
โอ้ยังไม่ย้ายยังไม่ย้าย
ใช่ นี่เพิ่นแต่งหน้าสิพายอยู่นี่อีกทั่วสิหาไปวัดคนอยู่นี่สิบ่ได้กินข้าวเที่ยง
มันต้องลง
ครึ่ง
ต้องลงสองที่
ใช่ ตามที่มนุษย์อยู่ข้าวเสร็จหรือยัง
มันตั้งใจหาจะหาเดี๋ยวต้องเนี่ย
ก็เอายายาเหลือแค่สาม
พี่หมอมาตอนไหน
เพิ่งเมื่อกี้เพิ่งลงเวรมา
ยาเหลือแค่สาม
พี่สอนละ
ป้าอำนาจไป
ไอ้พ่อไปตามไปเขาเดี๋ยวไป
เออ
ป้าอำนาจไปรับอยู่ อยู่ อยู่บ้านแพง
เอาไว้ให้เทียข่อยไปอยู่จากไทยเวลาข่อยไปอยู่หมายถึงว่าผมมีเหตุการณ์นั้นนะนี่จังบอลบอกถ้าคอนเทนต์มีข้อหาต้องติดตายไม่ได้ติดตามแล้วข่อยอย่างเดียว
แล้วถ่ายเป็นไหม
นี่นะถ่าย
ถ่ายยังไงบางทีค่อยก็ถ่ายยังไง
ไม่ใช่เขาให้ถ่ายแปดนาที
โอ้อันนั้นอันนั้นอันนั้นคลิปอันนั้นคลิปเพราะมันมี
เออนั่นแหละถ่ายคลิปมันละ
เพราะว่ามีมันมีแอดมินแป้งอยู่ไงข้างหลังค่อยรู้น่ากินข้าวอยู่
เขาบอกว่าเผื่อมันอุบิเหตุ
เพื่อมันมีอย่างเจ้ากับทายไปเลยคือจังบอลบอกคอนเทนต์มีข้อหาเขาต้องทายไม่ว่าติดตามตั้งข่อยมัน
แล้วจะไปถ่ายไปดีเลย
นี่แหมนี่แหมเป็นนาทีนี่แหม
แต่อันนี้คือตื้นขึ้นมาแล้วนะ
เนาะ
เมื่อก่อน
ได้
แต่ว่าเย็นตาโฟร้านนี้อร่อย
มันอุกาบาต
อ๋อ ตรงนี้ใช่ไหมตรงข้างมอไซค์ใช่
มันต้องเอาออกที่ออกมันถึงจะรักษาได้
แกนด้วยกันบอกว่ากดแต่อันนั้น
กองอะไรจะไปเกะ
แต่ว่า
ไม่ต้องไปจับมึง
ตรงสามแยกนะ
โอเคปั๊บ
บอกน่ารัก
อืม
พ่อเคยไปกินร้านนั้น
นี่
ครับพ่อ
อืมใช่ครับ
นั่นแหละโค้งเออเออตรงโค้งอร่อยอร่อยมากเลย
กดกด
อันนี้ช่องอะไรนะ อันนี้ช่องอะไรนะ
แล้วก็มาร์กเย็น
เมื่อวานเมื่อวานมันมีรูปมีรูปเย็บพวกไหมนะมันสวยด้วยเขาดูเห็นยัง
ยังไม่หมายถึงว่าตัวเองเหรอ
ได้รูป
ตัวเองไป
จะจะได้เห็นความเคลื่อนไหวกับลูกสาวตลอดเวลาช่องเกาะติดอุ้งอิง
ลงตลอดค่ะแต่ว่าบ่ปล่อยสาธารณะลงตลอด
มันยังไม่แต่งตัว
ถ่ายตลอดถ่ายถ่ายพร้อมเพื่อนตลอดค่ะ
ตลอดถ่ายก่อนเพื่อนด้วย
เออ
ไอ้ว่ากะกะล็อกไว้เบิ่งเดียว
ก็เลยบอกว่าถ่ายเราลงในเด้อสะดอก
แบบนี้แบบนี้ง่ายๆค่อยลงปิดวงทีเดียว
รูปเยอะมาก
เอ้าของซ่อมซ่อมเปิดวงนั่นบ่ทันได้ปล่อยเลยค่ะ
ถ่ายก่อนเพื่อน
ซ่อมเปิดวงแม่นคนบ่ให้ปล่อยได้มันเป็นความลับ
อันนั้นมันเป็นอันนั้น
เอออันนี้สวย
สวยมันไม่ได้สวย
สองรอบแล้ว
อันนี้ไปไปเป็นอะไรอ่ะ
ก็เด็กเสิร์ฟเมื่อวานไงเสิร์ฟน้ำไงเสิร์ฟน้ำมาเสิร์ฟน้ำใช่ไหม
สวย
เออเสิร์ฟน้
ยี่ห้อเดียวกันค่ะ แต่ว่ามันเป็นอันใหญ่
เฉพาะหน้า
บ้านเราก็สวยแต่บัดนี้
เจ้าบีใส่
เออหนังนี่คือเด็ดกองกว่าเก่าอ่ะ
มอยคือกันมอย
ถ้าหนูหน้าน้ำต้องใส่หน้าแห้ง
การแบบแก่
มันคุย
แม่น้ำเขาไม่ใช่
ใส่หน้าน้ำแล้วก็
บีโบเข้าไปไหน
ใส่บักหลายเลยแล้วเบียร์
หมอบอกว่าให้เอาตัวนี้มาใส่แม่ก็เลยซื้อเอาหน่อยเลยซื้อเอา
มีโบไหมอ่ะ
บีก็ใส่จ้า
ไปซื้อไปหน้าตลาด
มิตรโบปากันร้านนั้นมีบอซุปเปอร์
เดี๋ยวเราไปขโมยโบแม่หน่อยแม่หน่อยไม่รู้หรอกเดี๋ยวเราไปเอาให้แป๊บนึง
อุ้ย
ไม่หน่อยไม่รู้หรอกจะเรา
แม่หน่อยไม่รู้หรอกแม่หน่อยเดี๋ยวเราไปขโมยของแม่หน่อยมา
เราไม่ได้ยินดอก
เราก็ได้ยินหรอก
ตลาดนี้ใหญ่ดีเนาะไม่เคยเขามาจะเจอเลย
อุ้ยกระเป๋าพี่
เป็นไรนะนั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
นักเรียนนะคะ
นั่งเลยค่ะ
ใครนะที่ทำผมเป็นยังไง
เอาไปที่เที่ยงมาติด
สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วเนาะ
โบไป
ำอยู่นะมึงก่อน
มาส่วน
ใครถ่ายให้นี่
ที่ไม่รู้ว่ามันเร็ว
ใจลาย
อันนี้ไงพี่อันนี้
เออเรายังไม่ได้ไปติดเพชรเลยนะ
ใจลาย
เร็ว
เราจะไปติดเพชรวันไหนตอนไหน
เนี่ยต้องแต่งตัวอย่างเงี้ยไปถ่าย
ที่ยังจ้ะ
คือนี่มาสีเร็วนะแต่ว่าสี
แชร์ก่อนแชร์แชร์ไปยี่สิบแชร์ก่อนหมอลำดัง
สีฟ้า
หมอลำภาคอีสานหมอลำหมอลำดัง
สีอะไร
เขาอยากบึงมาละ
เอาเชียร์ดีบ้างก็ต้องมาต้องหัวเจะของตรงนั้น
มันเป็นนี่
เมนเป็นในกลุ่ม
โอ้ย
หมอลำไง
แม่แล้วเพื่อน
มาทางหมอลำ
เราลงไปอยู่ที่เป็นคนมาก ไม่บอก
ดันเจ้าของเองดันเอง
นี่กับติดโบได้ป่ะดิ
เอออยู่ที่โอ้ได้มัน
เขาเขาเขาเองตัวเนาะเขาแค่เขาแค่เองตัว
โอ้ยอีหลีเนี่ยนะเออ
ห้ามบอก
เพราะฉันก็รู้
อ๋อนี่ไง
เพราะฉัน.